อ่ะ
อ้าวทีนี้มาเรื่องดราม่า ดูท่าทางยังจะไม่จบง่ายๆนะครับท่านผู้ชมครับเกี่ยวกับเรื่องราวของการหักหัวคิวตะกร้อนะ
ค่ะ
อืม
ครับเราเนี่ยนะในในฐานะที่ว่าเคยทำข่าวตะกร้อมาก่อนครับก็จับตามองอยู่เหมือนกันว่ามันจะลงเอยกันแบบไหนโดยเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยที่รัฐสภานะครับ
อือฮึ
ค่ะ
นายธีรชัยพันธุมาศครับโฆษกของคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบหรือว่ากรรมาธิการของปปชคนที่หนึ่งเนี่ยออกมารับหนังสือจากนาวาโทพูนศักดิ์เพิ่มทรัพย์อดีตนักตะกร้อทีมชาติไทยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับทางพันตำรวจโทสมพรใจสิงหนเนี่ยนะทั้งสองคนเนี่ยก็มาที่รัฐสภาเพื่อที่จะมายื่นเรื่องนะขอให้คณะกรรมาธิการเนี่ยตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องของการเรียกรับเงินจากนักกีฬาเซปักตะกร้อทีมชาติไทยที่รับเงินรางวัลจากกองทุนพัฒนาของของการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับเพราะว่ามันมันมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้นมานะครับซึ่งประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็สืบเนื่องมาจากที่อดีตนักกีฬาตะกร้อทีมชาติไทยนะครับที่มีความต้องการที่จะให้มีการตรวจสอบการทำหน้าที่ของผู้จัดการทีมและโค้ชตะกร้อทีมชาติไทยเนี่ยที่มีการหักเงินอัดฉีดจากการแข่งขันกีฬามาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาร่วมสิบปี
อืม อืม
แม้ว่าจะมีนักกีฬาและอดีตนักกีฬาบางคนออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่าเต็มใจหักก็ตามทีเพื่อที่จะไปแบ่งให้กับนักกีฬาคู่ซ้อมแต่อย่างไรก็ตามทีครับจากหลักฐานที่ได้รับจาก
อืม
กองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติที่เมืองหางโจวที่ประเทศจีนในในการแข่งขันเอเชียนเกมเนี่ยนะผู้ชมครับก็ปรากฏว่ายังมีเรื่องของเงินอัดฉีดที่ถูกหักเข้ากองกลางจำนวนมากนะครับซึ่งเป็นที่มาของการยื่นหนังสือให้คณะกรรมาธิการเนี่ยมีการตรวจสอบในเรื่องนี้ว่ามันถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่
อ่า ใช
อืม
นี่ใน่เรื่องนี้น่าสนใจนะครับ
อืม
นะฮะซึ่งในเรื่องนี้ทางด้านของโฆษกของทางปปชเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้ก็มารับหนังสือจากอดีตนักกีฬาตะกร้อเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็จะต้องมีการใช้เวลาจะมีการเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาให้ข้อมูลเพื่อที่จะมีการตรวจสอบและให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายเหมือนกันนะครับอันนี้ไม่ได้นิ่งนอนใจจะมีการตรวจสอบอย่างแน่นอนซึ่งในเรื่องนี้ทางด้านของนาวาโทภูศักดิ์เพิ่มทรัพย์เนี่ยนะฮะอดีตนักกีฬาเซปักตะกร้อทีมชาติไทยก็บอกว่าสาเหตุที่มายื่นถึงเรื่องถึงปปชในครั้งนี้ก็ได้รับการแนะนำจากหลายๆคนนะครับแล้วก็บอกว่าพวกตนเนี่ยก็ไม่อยากที่จะให้เรื่องนี้เงียบหายไป
อืม อืม ค่ะ อืม
โดยไม่ได้รับการชี้แจงข้อเท็จจริงนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นการ
ค่ะ คือต้องบอกว่า
ออกมาเรียกร้องอ่ะ
ใช่คือเขาก็พูดเหมือนกับว่าคืออ่ะอย่างก่อนหน้านี้ช่วงแบบเป็นอาทิตย์อาทิตย์มาแล้วเนี่ยคือถึงแม้ว่าพวกอดีตทีมชาติจะออกมานำเสนอข้อมูล
อือหือ
มาชี้แจงเรื่องของความผิดปกตินะว่าเอ๊ะเงินที่เราต้องได้มาเป็นทรัพย์สินส่วนตัวเนี่ยมันหายไปส่วนหนึ่งแบ่งเข้ากองกลางเนี่ยต่อให้เปิดเผยกันมาแล้วเนี่ยออกมาชี้แจงกันกี่รอบเนี่ยแต่มันก็ดูเหมือนจะเงียบลงไง
ครับ อ่าฮะ อ่า
อ่าเขาก็เลยบอกว่าไม่อยากให้เงียบถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้มันจะมีข่าวว่าเออนักแต่ก็บางคนเขาเต็มใจก็ตาม
อือหือ
แต่มันก็เป็นเงินที่หลายๆคนหลายความคิดเห็นมันควรจะไกล่เกลี่ยอย่างเป็นธรรมที่สำคัญคือ ต้องมีที่มาว่าเงินเขาอะเอาไปใช้อะกองกลางอะใช้อะไรบ้างขอหลักฐานได้ไหม
อืม อืม อืม
ใช่นะครับ
เออเรื่องก็เลยไปถึงปปชเลย
ผมผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งนะฮะว่านักกีฬาเซปักตะกร้อทุกคนเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นอดีตหรือปัจจุบันก็ตามทีนะครับไอการที่มันจะมีการหักเงินรางวัลบางส่วน
อืม ค่ะ
แล้วไปแบ่งให้กับทาง ผู้ซ้อม
ฝึกซ้อมอ่ะ
แม่บ้านหรือว่าเจ้าหน้าที่อะไรก็ตามทีที่ดูแลความเรียบร้อยในในในส่วนของทางทีมเนี่ยนะครับผมเชื่อว่า
เออแม่บ้าน อืม
หลายๆคนเนี่ยโอเค พร้อมที่จะให้แต่
ค่ะ
มีแต่ท่านผู้ชมครับ เพียงแต่ขอให้ส่วนที่คุณหักไปเนี่ยต้องสามารถชี้แจงให้มันชัดเจนนะครับว่าคุณหักไปเนี่ยหักไปทำอะไร
อืม
อืม
นะถ้าหากถ้าหากว่า คุณสามารถชี้แจงได้เป๊ะๆไม่มีปัญหาครับยินดีให้หัก
ค่ะ ใช่
อืม
แต่ถ้าหากว่ายังอมมะนำไม่สามารถที่จะชี้แจงได้เฮ้ยมันก็ต้องพึ่งหน่วยงานของทางภาครัฐบาลเข้ามาตรวจสอบในเรื่องนี้แม้ว่าจะเป็น้เรื่องในในในมุ้งในบ้านอะไรก็ตามทีนะฮะแต่ว่าถ้ามันเกิดเรื่องแบบนี้กันแล้วถึงเขาบอกว่าไอ้เรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยนะ
อืม โอ ค่ะ อืม
มัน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 เข้าใครออกใครมันเป็นเรื่อง
อืม
ใช่
จริง
แล้วหนูนึกภาพแบบอ่ะอย่างสมมุติว่ารอบเนี้ยได้คือเงินที่ได้มาเนี่ยมันคำนวณตามเหรียญใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาหักหักไปเนี่ยหักไปเกือบเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วถ้าปีไหนไม่ได้เหรียญน้อยอะทำไงก็หักน้อยอย่างเงี้ย
ใช่ อืม ก็
อือฮึ
แสดงว่ามันต้องเป็น
เออก็หักน้อยก็ตามสัดส่วน
fixed cost ไหม หมายถึงว่าค่าแม่บ้านค่าคนอื่นที่มาดูแลเราอ่ะมันควรจะเป็นเหมือน
อืม อ่าฮะ
feeling ว่าเงินเดือนที่อัดฉีดให้ไหม
ตรง
อืม
เออก็ต้องดู
ตรงนั้นเนี่ยมันก็ คือคือสุดท้ายมันอยู่ที่ความโปร่งใสแหล้วว่า
ใช
ฮะ
อาจจะเป็น
่
fixed cost หรือว่ามันจะเป็นอ่าตามสัดส่วนเนี่ยก็แล้วแต่เพียงแต่ว่า
อืม
ตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ เรารู้สึกกันว่ามันหักไม่ไม่นอกจากไม่โปร่งใสเนี่ยไอ้ที่หักไปมันไม่ใช่น้อยนะ
มันไม่โปร่งใสหรือเปล่า
อือหือ
อืม
คืออย่างเนี้ยกรณีเนี้ยมันมันพอพอพอมาหักลบกันแล้วเนี่ยมันมีส่วนต่างอยู่มันสิบล้าน
เยอะนะสิบล้านเนี่ย
ถามว่าสิบล้านเนี่ยมันเป็นส่วนแบ่งให้แบบทีมแม่บ้านหรือว่าคู่ซ้อมเนี่ย มันถึงขนาดสิบล้านเลยเหรอ
อือหือ
หรือว่าแบ่งตรงเนี้ยเท่าไหร่สมมติล้านหรือสองล้านอีกแปดล้านเนี่ยไปทำอะไร
อ่
อ่า
อ่าหรือว่าสิบล้านนี่เป็นของทางแม่บ้านหมดหรือคู่ซ้อมหมดเลยอ่ะก็ขอให้ชี้แจงมา
า
ครับ
ถ้ามีเหตุผลรองรับด้วยยิ่งดี
อืม
อ่าฮะ
ค่ะ
ถูกไหมซึ่งมันก็มีจริงๆอ่ะเงินจำนวนเนี้ยสมาคมอาจจะเอาไปทำอะไรอย่างอื่นก็ได้ไง
เขาอาจจะมีเหตุที่ต้องใช้ก็ได
ตั้งกองทุน
อื้ม
อืม
ให้นักกีฬาเก่าหรือมันอ่าก็ถ้าชี้แจงมาก็มันก็สังคมได้รับรู้
ก็ ก็ก็บอกมาสิ
แค่นั้น
เออนั่น
ว่า
แหละ
น่ะสินะ
จะได้ไม่ได้มีความสงสัยอะไรกันจะ
อืม
ใช่
ได้โปร่งใส
ใช่เพราะว่าถ้าหากว่าไปติดตามข่าวในในโลกโซเชียลเนี่ยคุณสังเกตนะครับว่าเขาก็พยายามที่จะเรียกร้องให้ทางโค้ชเอ่ยทางผู้จัดการทีมออกมาชี้แจงในเรื่องลักษณะแบบนี้ให้มันชัดเจนนะ
อืม
อืม
ค่ะ
ไม่ใช่ว่า จะใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหวมันก็ไม่ใช่
ใช่
อ่ะก็เดี๋ยวเราก็รอรอรอติดตามดูว่าเป็นยังไง
อ่ะก็ติดตามกันต่อไปเรื่องไปถึงปปชแล้วกรรมาธิการจะว่ายังไงก็เดี๋ยวตามกันต่อแล้วกันนะคะ
อ่า
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา